สวัสดีครับ วันนี้ ช่วงหน้าหนาวนะครับ เป็นวันแรกที่ผมออกตลาด อาจจะสายไปสักนิดนึง เพราะว่า ตั้งใจจะมาถ่าย พระคุณเจ้านะฮะ พระสงฆ์องค์พระเจ้าออกบิณฑบาต อาจจะตื่นสายนิดนึงก็เลย ไม่เห็น น่าเสียดายนะครับ ผมก็เลยจะเก็บภาพตลาดเช้าของจังหวัดอำนาจเจริญให้ชม ว่า พ่อค้าแม่ขายเขาคึกคักขนาดไหนในการ ออกมาจับจ่ายใช้สอยเครื่องอุปโภคบริโภค ก็ตื่นขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ มันประมาณ ตี 4ก็เลยนอนต่อ ก็เลยทำให้ ดู คาดหวังว่าจะได้มาถ่าย ลูกตถาคตออก ทำกิจของสงฆ์ช่วงเช้าๆก็ไม่ทัน ก็ เอาตลาด เอาบรรยากาศตลาดเช้า เป็นของขวัญของฝาก FC ผมก็แล้วกัน การ สวมใส่เสื้อผ้า อาจจะแตกต่างไปนะครับ เพราะ บางคนก็ใส่เสื้อหนา ก็เป็นแฟชั่นอีกแบบหนึ่งที่เรา เห็น ครับผมก็จะขอเก็บภาพนี้นะฮะ เป็นของขวัญของฝากให้ FC ผม ขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตสักนิดหนึ่ง ออกถ่ายกล้องนะถ่ายกล้องนะ เป็นยังไงดีบ่ช่วงนี้ มื้อนี้ออกบ่
วันนี้รวย
รู้สึกยังเหลือของเต็มอยู่
วันนี้รวยวันนี้รวย
ครับผม ครับก็เลยเก็บภาพนี้เป็นของขวัญของฝากนะฮะ ดูแล้ว ตลาดเทศบาล1นะฮะก็มากันประจำแต่เราก็ ไม่ค่อยเห็นป้ายเท่าไหร่ วันนี้ก็เลยจะให้ดูป้ายว่านี่คือตลาดเทศบาล1ก็ ดึงซูมภาพมาใกล้ๆเดี๋ยวผมซูมภาพเข้ามาใกล้ๆก็จะได้เห็นชัดเจน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับ